เห็นจิตในจิต เห็นจิตในจิตนะครับ เป็นการเห็นที่ยุติกรรมได้นะครับ ยุติความคิดต่อเนื่อง คำพูดที่ต่อเนื่อง การกระทำที่ต่อเนื่อง ที่ส่อไปในทาง ทุจริต หรือว่านิวรณ์ ความประมาท ความไม่ละอายเกรงต่อบาป หรือว่าการขาดสติสัมปชัญญะ ฉะนั้นเห็นจิตในจิตอยู่เนืองๆ ความเห็นความไม่เที่ยง ความเกิดดับความไม่เที่ยง ความจางคลายความดับไม่เหลือความสลัดคืน เกิดจักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง วิโมกข์วิมุตติสุญญตานิพพาน ความ เป็นเราของเราตัวตนของเรา มันก็จะหมดไป ความมันก็จะไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเรา เป็นความว่างเป็นสุญญตา เห็นจิตในจิตอยู่เนืองๆนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เราเห็นจิตในจิตนี่มันก็สลัด คืน อุปธิ ที่เป็นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อย่าได้เกิดทุกข์นะหรือว่าความทุกข์เกิดแก่เจ็บตายความ โศกเศร้าคร่ำครวญพิรำพันความไม่สบายกายไม่สบายใจ เห็นจิตในจิตทุกขณะจิตนะครับ เป็นการสลัดทิ้ง เป็นการ ส่งคืน การไม่ยึดติดไม่ยึดถือ ในธาตุในขันธ์ในอายตนะ คือรูปบ้างเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ การรับจำคิดรู้ หรือว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือว่าแสงสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เห็นจิตในจิตนะครับ อยู่ตลอดเวลานะครับ เห็นจิตในจิตเป็นการไม่ยึดติดไม่ยึดถือไม่ยึดมั่น ไม่กังวลหวังหรือว่าไม่ห่วงหาอะไรอาวรณ์ เห็นจิตในจิตนะครับ จิตที่เกิดที่ดับความไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา นะครับ ความหลุดความพ้น ความไม่เกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้ง เห็นจิตในจิตนะครับ ก็จะสลัดปลงปล่อยวาง นะครับ ทุกขณะจิต ไม่ทันเกิดอารมณ์ชั่ววูบ ไม่ทันเกิดความคิดร้าย พูดร้ายหรือทำร้าย ไม่ทันรักโลภโกรธหลง ไม่ทัน เจตนาให้เป็นสัญญา เจตนาภาษามนสิการ ไม่ทันให้เกิดกรรม ไม่ทันเกิดวิบากความสุขความทุกข์ความพอใจไม่พอใจความยินดียินร้าย เห็นจิตในจิตนะครับ ที่มันดีใจเสียใจ ที่มันสุขทุกข์ ที่มันชอบชัง ที่มันเกลียดกลัว ที่มันห่วงหวง ที่มันหึงหวง เห็นจิตในจิตนะครับ เห็นจิตในจิตเป็นนิสัย นะครับ เมื่อเห็นจิตในจิตแล้วมันสลัดคืนหมด มันสำลอกออก มันคลายออก มันหลุดมันพ้น มันไม่ต่อเนื่อง ไม่ปฏิติประต่อ ไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นเราของเราหรือตัวตนของเรา เห็นจิตในจิตนะครับ เห็นจิตในจิต เพราะทุกครั้งที่เราเห็นจิตในจิตนั้น จิตเราก็ว่าง ก็โล่งก็โปร่งนะครับ ก็เบาก็สบาย เห็นจิตในจิตนะครับเป็นนิสัยเห็นจิตในจิตเป็นนิสัย เพราะทุกครั้งที่เราเห็นจิตในจิตเนี่ยนิสัยที่ดีนะครับนิสัยที่ดี ก็เกิดขึ้นนะครับนิสัยที่ดีก็เกิดขึ้น เพราะว่าเมื่อเห็นจิตในจิตแล้วมันชำระความสกปรก มันก็จะสะอาดชำระความวุ่นวายก็สงบนะครับชำระความทุกข์ก็จะสุข ฉะนั้นเห็นจิตในจิตอยู่เสมอนะครับมันทะลุทะลวงมันฉับพลัน ไม่ต้องเสียเวลาคิดอยู่ตัดสินใจอยู่หรือว่า จะเอายังไงจะอยู่ยังไงจะไปจะมาจะใช้ชีวิตอย่างไร จะคิดจะพูดจะทำจะได้จะมีจะเป็นอย่างไร เห็นจิตในจิตไว้นะทุกอย่างมันก็จะทะลุทะลวงไปเองมันไม่มัวแต่ฟรีอยู่ไม่มัวแต่ ล้อฟรีเสียงท่อดังล้อฟรี ซึ่งมันไม่มีประโยชน์ หรือว่ามัวแต่คิดอยู่ฟุ้งซ่านอยู่กังวลวิตกกลัวอยู่ไม่ต้องนะครับ เห็นจิตในจิตไปเลยนะครับมันก็หลุดพ้นไปเลย มันก็เป็นอิสระไปเลยนะครับมันไม่เป็นทาสเป็นทุกข์ไม่ทรมานอยู่ เห็นจิตในจิตนะชีวิตก็ ไม่ต้องเสียเวลาไปกับการ เวียนว่ายตายเกิดกับความคิดกับอารมณ์กับความรู้สึกที่ไม่ดีใจที่ไม่ดีอารมณ์ไม่ดีความรู้สึกไม่ดีก็เห็นจิตในจิตไปสิ่งที่ไม่ดีก็หายไป เห็นจิตในจิตนะครับเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำนะครับถอน อวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทานนะครับความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดจากผัสสะที่เกิดจากมโนผัสสะผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะครับ ฉะนั้นเห็นจิต ในจิตนะครับก็หลุดก็พ้นตลอดนะไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คาตลอด เห็นจิตในจิตนะครับก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานนะไม่ต้อง กังวลเล่าร้อนไม่ต้องว้าเหววุ่นวายไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจนะครับเห็นจิตในจิตทุกอย่างคลี่คลายผ่อนคลายนะครับหมดห่วงหมดกังวลหมดภาระ นะครับหมดหน้าที่ความรับผิดชอบที่จะไปคอยกำหนดเพ่งพิจารณาระลึก คอยไปจดไปจำนะครับไปสงสัยอยู่เห็นจิตในจิตก็สิ้นสงสัยได้นะครับก็จบคิดได้ จบพรหมจรรย์ได้ทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้งได้ เห็นจิตในจิต นะครับก็บรรลุธรรม นะครับ เห็นจิตในจิตนะครับจิตไม่คล้องไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งไม่ยึดไม่ถือในสภาวะอารมณ์ สภาวะจิตสภาวะธรรม สภาวะกายสภาวะโลก นะครับเห็นจิตในจิตนะครับมันสิ้นสังขารได้มันสิ้นทุกข์ได้ นะครับมันสิ้น อุปทาน นะครับเห็นจิตในจิตเป็นการละลายพฤติกรรมละลายนิสัยธาตุแท้สันดานละลาย จริตไม่ว่าราคะจริตโทสะจริตโมหะจริตวิตกจริตศรัทธาจริตพุทธจริตนะครับ ฉะนั้นเห็นจิตในจิตนะครับไม่ต้องมัว แต่อะไรกับอะไรอยู่นะครับไม่รู้ไม่เห็นไม่โน่นไม่นี่ไม่นั่นครับไม่ต้องอยู่นะครับไม่ต้อง เห็นจิตในจิตนะครับไม่ต้องไม่ตั้งไม่จับไม่ชิ่งไม่จ้องไม่กำหนดเพ่งพิจารณาไม่แอบแฝงไม่บังหน้าไม่ซ่อนเร้น นะครับไม่กักเก็บ เขาเรียกว่าไม่รักโลภโกรธหลง นะไม่เป็นกรรมไม่เป็นกิเลสไม่เป็นวิบาก เห็นจิตในจิตนะสติก็ตั้งมั่นสมาธิตั้งมั่นปัญญาสว่างความเพียรสม่ำเสมอ ศรัทธาที่จะ หลุดพ้นจากความทุกข์นะครับก็มีเต็มที่ ฉะนั้นเห็นจิตในจิต อยู่แล้วอยู่ก่อนเราจึงจะไม่ตกตะลึงไม่ตกใจไม่ตื่นเต้น กับสภาวะโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นสภาวะจิตที่กำลังเกิดดับนะครับสภาวะ รูปที่กำลังเสื่อมสภาวะ เวทนาที่กำลังเสื่อมสัญญาเสื่อมสังขารเสื่อมวิญญาณเสื่อมทุกอย่างเสื่อมหมดเกิดดับเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาหมดไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเราหมดเป็นสิ่งเกิดดับเป็นสิ่งที่ยึดติดยึดถือยึดมั่นไม่ได้เป็นของต้องสละต้องปลงต้องปล่อยวางต้องทิ้ง เห็นจิตในจิตนะครับเห็นจิตในจิต ก็หยุดการเกิดหยุดการสร้างภพสร้างชาติสร้างทุกข์สร้างตัวตน เห็นจิตในจิตนะครับมันก็แล้วแล้วไปก็อาโหสิ นะครับมันก็ไม่ติดใจไม่เอาเรื่องเอาความไม่เป็นปัญหาไม่เป็นภาระไม่เป็นห่วง นะครับไม่เป็นกังวล เห็นจิตในจิตไม่เป็นอะไรกับอะไรทุกอย่างมันเช่นนั้นเองหมดมันธรรมดามันปกติ มันเปลี่ยนแปลงได้มันเกิดดับได้มัน ไม่มีอะไรให้ยึดติดไม่มีอะไรยึดมั่นไม่มีอะไรให้ต้องห่วง เพราะว่าธรรมชาติธาตุขันธ์อายตนะธรรมชาติของชีวิตสรรพสัตว์สรรพสิ่งเนี่ยมันก็เกิดดับเปลี่ยนแปลงธาตุเกิดโดยธาตุธาตุดับธาตุธาตุเปลี่ยนแปลงธาตุมันเป็นเช่นนั้นเองนะครับ ฉะนั้นก็เลยสบายใจนะครับไม่เป็นไรช่างมันแล้วแต่ไม่อะไรกับอะไรเย็นใจได้สงบใจได้สุขใจได้ นะครับ หรือว่าหยุดได้เย็นได้นิ่งได้เฉยได้ปล่อยผ่านปล่อยวางได้ เห็นจิตในจิตนะครับเห็นจิตในจิตไม่ยึดติดถือไม่ยึดมั่นในพฤติกรรมที่เป็นบุญเป็นบาปกุศลอกุศลเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงแน่ไม่แน่ ที่เป็นมายาสมมุติเป็นมายาบัญญัติเป็นธรรมบัญญัติเป็นโลกบัญญัติเป็นสัจธรรม นะครับ เห็นจิตในจิตนะครับไม่ยึดถือว่าเป็นเราของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเราปล่อยวางจิต นะครับจิตมันก็เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นก็ช่างมันก็แล้วแต่นะครับไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอยู่แล้วมันเป็นสิ่งเกิดดับเป็นสิ่งเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งไม่เที่ยงเป็นสิ่งที่เป็นทุกข์ นะครับเห็นจิตในจิต ก็ปล่อยวางก็หลุดก็พ้นก็เป็นอิสระ นะครับที่จะเกิดแต่จิตเป็นกรรมเป็นกิเลสเป็นวิบากบ้างเป็นอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมาย เป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะเป็นรูปเป็นนาม เห็นจิตในจิตไม่เป็นอะไรแล้วนะครับสิ้นสงสัยแล้วจบกิจแล้วจบพรหมจรรย์แล้วทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้งแล้ว ถึงสิ่งที่ถึงบรรลุสิ่งที่บรรลุแจ้งถึงสิ่งแจ้งแล้วเราอยู่นะครับเพราะเราเห็นจิตในจิต นะครับก็เข้าถึงความเป็นเช่นนั้นเองตถาตา ธรรมะธรรมชาติธรรมดา เห็นจิตในจิตนะครับก็สิ้นโลกไม่สิ้นโลกสิ้นธรรมสิ้นทุกข์นะครับสิ้นความหวั่นไหวสิ้นความวุ่นวายนะครับเข้าสู่ภาวะปกติ ความปกติความเย็นความสงบความว่างความ ไม่ยึดไม่อยากความไม่อะไรกับอะไรนะครับ หมดอะไรอาวรณ์ เห็นจิตในจิตโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนนะครับเห็นจิตในจิตก็เป็นการปรง จิตวางขันธ์ นะครับเห็นจิตในจิตด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับเห็นจิตในจิต เห็นจิตในจิตนะครับแล้วก็หมดนะครับหมดสิทธิ์ที่จะทุกข์หมดสิทธิ์ที่จะ มีจะเป็น ทุกข์